ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับผม ตื่นนอนกันยังครับผม ก็มาทำทำงานแต่เช้าครับผม ก็มีชม อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูกันชมกันครับผมเผื่อชอบครับผมแป๊บนึง ครับผมดูชมกันครับผมต้นนี้จะเป็น สีขาวนะต้นนี้ อันนี้เป็นขาวซิวนนท์ที่ผมปรับปรุงใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นโชกุนโชกุนเนี่ยจะเป็นไม้ที่หายากด้วยนะ สวยนะโชกุนเนี่ยต้นนี้ มีความที่สวยด้วยลายสวยด้วยต้นนี้จะเป็นเข็มทิศต้นนี้จะดอกสวยมากนะอันนี้ดอกสวยมาก มีไม่กี่ต้นเองนะที่ทำไว้เพราะไม้ กิ่งมีน้อย ตัวนี้จะเป็นแดงนะ เป็นแดงสวยนะ เป็นแดงดอกซ้อน ดอกซ้อนตัวนี้จะเป็นชมพูดอกซ้อนสวยเช่นกัน สองต้นนี้เป็นไม้ที่ทำหนึ่งปี ก็อันนี้ไม้ทำใหม่สามต้นนี้ ก็รวมทั้งหมดห้าต้นอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมห้าต้นนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะห้าต้นนี้ห้าต้นนี้สี่ร้อยบาทดอกสวยมากนะครับผมดอกสวยตัวนี้ ส่วนเพชรบรรณาก็เหมือนเดิมเพชรบรรณาสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับผมไม่ใช่ว่าตัดไม่ได้นะเอาไปตัดแต่งกิ่งได้ ถ้ากิ่งยาวไปอย่างนี้เราตัดทดได้นะ เราตัดแล้วก็ไม้จะแตกกิ่งแตกฟอร์มมาใหม่ ตัดได้นะไม่ไม่ใช่ไม่ตัดไม่ได้นะ ก็ยิ่งตัดก็ยิ่งสวยนะ อันนี้อยู่ที่คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้คู่หนึ่ง อันนี้คู่ที่สองคู่ที่สองจะดูสวยกว่าเพื่อนหน่อยนะ อันนี้จะสวยมากไป นี่จะขายไม่ได้นะ เปลี่ยนแบบนี้ดีกว่า นี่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 นะ เอาเอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะ อ่าเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งก็สามสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้คู่ที่สองก็ตัดกิ่งได้นะ ตัดแต่งกิ่งได้ อันนี้คู่ที่สองนะ ตัดกิ่งแตกฟอร์มได้ไม้จะแตกฟอร์มอย่างนี้เองใช่ไหมแตกฟอร์มเองตัดกิ่งได้นะครับผมไม่ใช่ว่าตัดไม่ได้นะเพชรบรรณา ยิ่งตัดยิ่งทำรากยิ่งสวยนะผมเพชรบรรณาเป็นไม้มาตาด้วย แถวนี้ก็มาได้แค่นี้นะครับผมก็จะได้รีบทำงานต่อแล้วจะได้ไปทำงานครับผม ยังไม่ทำกับข้าวเลย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและก็สวัสดีเลยครับผม ก็ห้าต้นนี้สี่ร้อยคุ้มที่สุดแล้วนะ ก็ถูกต้นไม่กี่บาทหรอก อันนี้ไม่มีค่าส่งหรอก เอาไปขายต่อมีกำไร ขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับ